เดี๋ยวนำคืนให้ดู
ยาเมโรไม่ไม่กลัวหรอกมีพี่ก้าอยู่ <laughs> ไม่ขำเฮ้ยทำไมคนนี้มันเดินถอยหลังล่ะครับเนี่ย เฮ้ยมันโปรเฮ้ยมันยิงหันรอบทิศได้
ใช่เหรอ
เออเจ๋งว่ะ โอ้ ยิงมันตายเฉย
อันนี้เหรอปู
อืม เฮ้ย เฮ้ยโปรป่ะใช่โปรป่ะ
ทีมมีโป
มันใช่โปรป่ะอย่างเงี้ย
โปโปโป
<laughs> เฮ้ยว่าแล้วมันเดินถอยหลังแปลก
อีโด
ๆโอ้
report report
ว่าแล้วมันเดินแปลกๆแล้วมันก็หมุนตัวเองอ่ะ
report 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 report
ไหนขอดูที่คนเล่นโปรหน่อย <laughs> ขอดูก็เล่นโปรหน่อย มันเดินแบบมันเดินแบบขัดๆอ่ะเดินแบบไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา
ใช่นั่นแหละโป
ไปตามติดดูชีวิตโปรดีกว่ามา เออมันเดินถอยหลังด้วยสเต็ป เออ <laughs> เออดูโอ้ยโปตายโอ้โปตายแล้วใครแบกล่ะเนี่ยเอ้ยแล้วทำไมยิงไม่ตายอ่ะโอ้โอ้จบแล้ว
ตายแล้วใครแบก
โปตายแล้วใครจะแบก
ชอบ
โอ้จบแล้วยันนนเก็บไปสามตัวเลย
<laughs>
ไม่ได้ไงก็สุดมันลั่นแบบเข้าตัวทะลุไปเลยล่ะ
อีอี อีอี
นั่งยิง
อุ๊ยตัวโป๊กแวกแวก
โป โป
มีคนโดนแบน
อ้าวออกไปแล้วเหรอ
มันโดนแบนโดนแบนแล้วโดนแบนไปแล้ว
อ่าโปหายก็จบกันเลยอดแชมป์เพื่อนในทีมหน้าเสียเลยโปไม่อยู่แล้วว่ะนี่เราจะเจอโปไม่อยู่ในแรงไหมอ้าวอีกแล้ว อย่าไปทัดแจ้งเกิดเลย
เออ
อุ้ยไม่เห็นจริงเหรอข้างหลังพี่กล้า cigarettes ต่อครับท่านผู้ชมครับอุ้ยนี่ใช้ปืนอะไรอ่ะมันเป็นปืนอะไรอ่ะอ๋อลูกซองลูกซองอะไรกันเนี่ย
ลูกซอง ลูกซองแม็กเซเว่น
เท่มากอยากกับปืนยูซี่
ยิงก็เจ็บเหมือนกันนะ
ยังไงครับพี่กล้าตอนนี้เขายังไงครับเขาจะทำการบุกหรือเปล่า ไม่บุกนะครับจะทำการซุ่มยิงอยู่ตรงนี้ เหลือสองเลยครับสองกับสอง มันกำลังจะเข้ามา อุ้ย เออเออเรียบร้อย พี่ก้าตาย อ้าไม่ตาย โอ้ยิงอาจารย์นนท์ไม่ตาย
<laughs> ไม่โดนด้วยซ้ำ
โดนมั่งปะน่ะ ไม่โดนด้วยเหรออุตส่าห์นั่งยิงอ่ะ
ไม่โดนเลย ใช่
ปืนเซินเจิ้นอีกแล้ว มาโคปะเนี่ยทำไมสับไว
อืม มันก็สับไปกันทุกคนมันนะ
เอาเหรอ
ใช่
ไม่ เอาโปของฉันกลับมา เฮ้ยทำไมเก็บหมด ฝั่งนี้มีแต่บอทปะเนี่ย โอ้ตายสิบตัวเลยเหรอตายเยอะจัด
ได้กล้า
เออเหลือครับเหลือพี่ก้าคนเดียวแล้วครับจังหวะนี้ <laughs> อุ้ย โอ้ไม่นะพี่ก้าพี่ก้าฉันตาย
ขึ้นมาแพนเลยเพื่อนๆ เคลียร์มาก
เออ เออไม่เข้าหัว งง ไม่โดนด้วย ไม่เข้าหัวแล้วก็ไม่โดนด้วย เออหุย หุยหุยหุยพี่กล้าเก็บหมดไปเนี่ย โอ้โหพี่กล้าหัวแตกพี่กล้า ไม่